พอร์ต สตาร์บอร์ด คู่หูวาฬออร์กาที่ออกไล่ล่ากินตับฉลามขาว ถึงแม้เราจะเคยได้ยินมาว่า ฉลามขาวเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในมหาสมุทร แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันไม่อาจต่อกรกับวาฬออร์กาผู้ที่อยู่เหนือสุดของห่วงโซ่อาหารได้เลย ไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดเท่านั้น แต่วาฬออร์กาเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก เพราะพวกมันคือสายพันธุ์โลมาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด พวกมันจะโจมตีฉลามขาวจากข้างล่าง ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สุด จากนั้นจะพลิกฉลามให้หงายท้อง ซึ่งฉลามจะเกิดภาวะอัมพาตชั่วคราว จากนั้นก็จัดการฉลามได้อย่างง่ายดาย นี่ยังไม่นับรวมว่าพวกมันล่าอยู่เป็นฝูง การที่ฉลามขาวว่ายน้ำมาเจอวาฬออร์กา ก็เหมือนพวกมันว่ายมาเจอกับยมทูตก็ว่าได้ และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวาฬออร์กาตั้งใจจะออกล่าฉลามจริงจัง ย้อนกลับไปก่อนปี สองพันสิบห้า ฟอสเบย์ถือเป็นพื้นที่อ่าวที่มีชื่อเสียงในเรื่องปลาฉลามขาวที่อาศัยอยู่จำนวนหลายร้อยตัว แต่หลังจากปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา การพบเห็นฉลามขาวในบริเวณนี้ลดลงจนแทบจะกลายเป็นศูนย์ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการลดลงของฉลามขาวจำนวนมาก คือวาฬออร์กาเพศผู้แค่สองตัวเท่านั้น พวกมันถูกตั้งชื่อว่า พอร์ต และ สตาร์บอร์ด ซึ่งมาจากชื่อเรียกกราบเรือด้านซ้ายและด้านขวา สิ่งที่น่าสนใจก็คือ วาฬออร์กาทั้งสองตัวนี้มีครีบหลังที่แตกต่างจากวาฬออร์กาตัวอื่น ครีบหลังของสตาร์บอร์ดจะพับไปทางด้านขวา ส่วนครีบหลังของพอร์ตจะพับไปทางด้านซ้าย นั่นทำให้พวกมันทั้งสองตัว เป็นวาฬออร์กาที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ฉลามขาวที่ตกเป็นเหยื่อของวาฬออร์กาคู่นี้ถูกพัดขึ้นมาเกยตื้นบนชายฝั่งเรื่อยๆ ในปี สองพันสิบเจ็ด มีการพบซากฉลามขาวถึง เจ็ด ตัว หนึ่งในนั้นคือ คาลิซี ฉลามขาวที่มีชื่อเสียง โดยมีความยาวถึง สี่จุดเก้า เมตร และซากของฉลามขาวเหล่านี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ตับของพวกมันหายไป ตับของฉลามขาวเหล่านี้อุดมไปด้วยน้ำมันและสารอาหารจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นอาหารอันโอชะของวาฬออร์กา ในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเก้า ซากฉลามขาว ห้า ตัวถูกพบพร้อมกับตับที่หายไป นอกจากนั้นยังมีฉลามสายพันธุ์อื่นอีก เจ็ด ตัวที่ตับหายไปในลักษณะเดียวกัน ในปี สองพันยี่สิบสอง สตาร์บอร์ดถูกพบว่ากำลังล่าฉลามขาวกับฝูงวาฬออร์กากลุ่มหนึ่ง วิดีโอจากโดรนสามารถบันทึกเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้ได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ฉลามขาวในพื้นที่ดังกล่าวหนีหายไปอย่างน้อยเป็นเวลา เจ็ด สัปดาห์ ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฉลามเจ็ดเหงือก สิบเจ็ด ตัว ถูกพบเป็นซากบริเวณชายหาดแพลี ตับของพวกมันหายไปเช่นเดียวกับเหยื่อรายอื่นๆ และผลงานทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พอร์ตและสตาร์บอร์ดนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของวาฬออร์กาเหล่านี้ ดูจะมีผลกระทบทางระบบนิเวศมากกว่าที่หลายคนคิด เมื่อไม่มีฉลามขาว ฉลามครีบด่างที่ไม่ค่อยกลัววาฬออร์กาจะเข้ามาแทนที่ พวกแมวน้ำแอฟริกาก็จะออกมาร่าเริงเมื่อไม่มีฉลามขาว จากนั้นพวกมันจะออกล่านกเพนกวินแอฟริกาที่ใกล้สูญพันธุ์ และผลกระทบที่เกิดขึ้นจะแผ่ขยายเป็นวงกว้างออกไป